พี่น้อง บ่ต้องบอกโอ้โห ถ้าอาน้ำเหรอแม่นแน่นอน บักสองเศร้านี่แหละครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เจอผมอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้แนวมาเฮ็ดกินสู่พี่สู่น้องครับมื้อนี้ได้นะครับอาหารสิงโต นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิก้อยให้กินเด้อพี่น้องเด้อก้อยแซ่บๆครับ ก้อยแบบเผ็ดเลือดนิดๆครับผมมื้อนี้สิลงมือเฮ็ดให้เบิ่งนำเด้อครับเด้อ เบิ่งวิธีการเฮ็ดพร้อม ว่ามันสิเป็นตาแซ่บปานใดครับพี่น้อง ไปครับ ซอยครับซอยมื้อนี้สิซอยตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เอาตอนใหญ่ๆครับ ตับก็ได้มาประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้เป็นสามสิบกีบพี่น้องเอ้ยเบิ่งงามแห้ง บอกคำหน่อยครับเอาคำใหญ่ๆ งามพี่น้องเลย เนื้องามอยู่ครับมัน นี่ครับ มื้อนี้ จัดตอนใหญ่ๆครับพี่น้อง ตอนใหญ่ๆไข่จุเลย เอาบางๆเนาะพี่น้องเนาะ มันจังเขาเนื้อเขาหนังมา นี่ครับ ตอนใหญ่ๆมาบัดนี้ปรุงครับพี่น้องบัดนี้เขาปรุงปรุง ข้าวคั่วด้วยครับ พริกผงไว้ครับ ใส่เลือดจังหน่อยเนาะตามที่ว่าครับ ผงนัวผงนัว เกลือครับเกลือสักหน่อย ตัวนี้เป็นดี ดีขมๆเนาะพี่น้องเนาะ โคเล่แบบนี้พี่น้อง ตอนใหญ่ พี่น้อง ตอนใหญ่แน่นอนครับ ชิมจักหน่อยก่อนพี่น้อง อืม น้ำปลาจักหน่อยมันหอมครับ ใส่ผักครับใส่ผัก โอเคครับ ไปกินกันโลดครับผม มาครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม จัดไปเฮ้ามือนี่ ก้อยครับพี่น้องเอ้ยใส่เลือดนิดๆนี่ครับ สีสันแดงดีแท้พี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันพี่น้อง จัดไปเฮ้า นี่ครับ ปั่นเขาเลยครับ ลูกโดดก็มีนะครับพี่น้องกระเทียม เอาตอนไข่ๆจุเลยพี่น้อง ผักข้างเคียงเข้ากับไรเลยครับพี่น้อง นี่ครับขาดไม่ได้ผักอีเลิศ ใบบักกอก หอมเปรย์พี่น้องหอมเปรย์ นี่คือเก่าแล้วครับ มะละมะเขือ จัดไปพี่น้อง ตอนใหญ่ๆพี่น้องตอนใหญ่ๆคำใหญ่ๆ ไว้เลือดเท่านั้นครับ เก็บมาใหม่ๆครับสดๆ นี่ครับ อืม ได้ยอดประกอบมาแล้วพี่น้อง ยอดประกอบ เออ เจียวยอดประกอบนี่ครับสุดยอดเลยนะพี่น้อง อืม สามสิบกีบ นี่ครับ สับพี่น้องเลย จิตจาดดีแท้ก้อยขมๆนิดนึงครับเบาแห้ง หอมเปรี้ยวพี่น้อง ใบเลือด นี่ครับ ยาวไปเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมีแนว เฮ็ดให้อาหารเมนูนี่แซ่บขึ้นอีก จัดไปครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งสีหน้าได้พี่น้อง บ่ต้องบอกว่าโห ถ้าอาน้ำเหรอแม่นแน่นอน บักสองซาวนี่แหละครับผม กินกับเนื้อนี่ปัดโทพี่น้องเลย อืม อืม ตอนแรกก็ยังขัดขัดอยู่พี่น้อง เจอโบงทีไป รับลื่นเลย อืม กลืนของเลยพี่น้อง อืม อืม ได้เลื่อนได้มาใหม่ๆครับพี่น้องให้กรอบ ตอนใหญ่ๆคำใหญ่ๆพี่น้อง สามสิบกีบมันเป็นอะไร ใบเลือด หอมเปรย์ใบเลือดหน่อย นี่ คำใหญ่ๆพี่น้อง ปั่นข้าวเหนียวพี่น้อง จับยังวะ อีกจักหน่อยกันพี่น้อง ตักข้าวเลยเลยพี่น้อง อืม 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 อืมตัวนี้แก่พี่น้อง ในแข็งนะ มาแก่แต่ว่าแสบมาละ จัดกระเทียมนะครับพี่น้อง อืม จัดไปครับกระเทียม หน่วยหนึ่งเต็มๆพี่น้อง ใบเลือดแน่นอนครับ ได้ไหมไหมคอมัน บึงหยอดไหมครับ ยังงามอยู่เลยยังตั้งยังบ่เหี่ยว จัดไปพี่น้อง นี่ครับ ตับมันครับ ตับเนื้อเนื้อน้ำโอ้ จัดหนักเลยวันนี้ผม อืม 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 จัดไปกับกระเทียมหัวนี้ครับ โอ้ย โอ้ยอุ้ยคุยคุย อืม หอมเปรย์พี่น้อง อุ้ยแสบปาก ยำกระเทียมเมื่อกี้พี่น้อง มันบ่เผ็ดแต่มันแสบปาก นี่ครับ จัดไปบังสุดท้ายครับพี่น้อง กับหอมเปรย์ครับ อืม อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำ ไปแล้วครับ เป็นกำลังใจกันครับพี่น้อง